ค่ะ การวางจิตเมื่อเราเจอตัวตนของตัวเองนะคะ ในหลากมิตินั่นเองค่ะ ก็เราจะมาเท้าความในที่เคยโพสต์ไปนะคะ เกี่ยวกับว่า ให้เราลองเอ็นดูตัวเองนะคะ ในสิ่งที่เราเคยกระทำผิดพลาดในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเราเคยงอแง เราเคยไม่น่ารัก เราเคยคิดลบ เราเคยเอาเปรียบผู้อื่น เราเคยทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่น่ารักอะค่ะหากเราลองเอ็นดูตัวเอง แล้วก็ลองกลับไปมองว่าทำไมในอดีตอะเราถึงต้องทำแบบนั้น เป็นเพราะอวิชชาในความไม่รู้ของเราหรือเปล่า เราเองก็ยังเป็นเด็กน้อย ถึงแม้เราจะอายุเยอะ แต่บางทีความเป็นเด็กน้อยในตัวเราอาจจะทำให้เราหลงผิดไปบ้าง คิดผิดไปบ้าง นู่นนี่นั่นไปบ้าง ในเมื่อเราเอ็นดูและเราให้อภัยตัวเองได้อะค่ะ และเมื่อเราเจอ เราเจอผู้อื่นที่มาสะท้อนตัวเราตรงหน้า หรือแม้แต่อาจจะไม่ตรงหน้า หรืออาจจะในทางโซเชียล ในหลายๆอย่างอะค่ะ เราเมื่อเราเริ่มเข้าสู่พลังงานแห่งการเอ็นดูและให้อภัยตัวเองและเข้าใจตัวเองได้ว่าเหตุใดเราถึงตัดสินใจแบบนั้นในอดีตอะ โอ้กล้องสั่นนิดนึงนะคะ เราก็จะเข้าใจผู้อื่นว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เหตุใดความเจ็บปวดใดหนออยู่เบื้องหลังการกระทำของเขา เพราะเมื่อก่อนเราเองก็ต้องมีความความการปกอัตราการปกป้องตัวเองเมื่อเราโดนตัดสิน เราก็ต้องมีแบบความรักโลภโกรธหลงทุกคนมีหมดค่ะ แต่เมื่อเรารู้แล้วอะค่ะว่าเราเองก็เคยตัดสินใจแบบนี้ เราเองเคยทำผิดพลาดแบบนี้ค่ะ พอเราเจอผู้คนที่เขากระทำแบบนี้ขึ้นมาเราก็จะสามารถเอ็นดูและให้อภัยได้ อุ้ยตัวตนฉันในมิติต่างๆนี่นาเราสามารถเอ็นดูและให้อภัยได้ เพราะเราเอ็นดูและเข้าใจตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วต้องต้องมาถึงว่าเหตุใดล่ะทำไมฉันถึงต้องเอ็นดู ทำไมฉันถึงต้องให้อภัย ทำไมฉันถึงต้องปล่อยวาง ทำไมฉันถึงต้องไม่ตัดสิน ทำไมถึงต้องไม่โกรธ เพราะอะไร เพราะว่าคือการตัดภพตัดชาติ เราจะไม่สร้างกรรมต่อนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีอารมณ์โกรธ รักโลภโกรธหลง มีอารมณ์การตัดสิน เพ่งโทษผู้อื่น ชี้นิ้วว่ากล่าวผู้อื่นต่างๆนานานะคะ เราจะเกิดการก่อกรรมขึ้นมาค่ะ แล้วมวลพลังกรรมนี้เองนะคะ จะทำให้เราอะค่ะ กลับมาเจอกันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ ให้เราต้องมานั่งแก้กันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ คือเราก็จะเจอแต่สิ่งเดิมๆค่ะ มันจะไม่เปลี่ยนนะคะ เส้นกรรมมันก็จะอยู่เส้นเดิมเนี่ย ไม่ไปไหนสักที หรือเราอาจจะไปเจอผู้คนอื่นๆที่มากระทำกับเราแบบที่เรากระทำกับผู้อื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะยกระดับชีวิตตัวเองขึ้น และไม่อยากเจอสิ่งเดิมๆ เราต้องเปลี่ยนที่การกระทำปัจจุบันของเราค่ะ ปัจจุบันส่งผลต่ออนาคต เพราะฉะนั้นอนาคตเราจะเป็นยังไงให้ดูที่การกระทำ การตัดสินใจและความคิดของเราในปัจจุบันนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ หากเราไม่อยากก้าวล่วงกรรมใคร หากเราไม่อยากทำร้ายจิตใจใคร หรือไม่อยากโดนทำร้ายจิตใจ เราก็ต้องไม่ทำกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ